สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มี แฟนๆ เอฟ ซี นะครับอยากจะให้ทางช่องเรานะครับรวบรวมหน่วยหนังกลางแปลงนะครับที่ฉายโดยระบบ Dolby Digital เสียงรอบทิศทางนะครับ ซึ่งวันนี้ทางช่องเราก็ได้รวบรวมมาให้แฟนๆที่อยากจะดูหนังในระบบเสียงที่แจ่มๆสมจริงนะครับ ก็มาลองดูนะครับมีอยู่ห้าหน่วยนะครับ หน่วยแรกนะครับก็จะเป็นจำปาทองภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับหน่วยนี้ก็ฉายด้วยระบบเสียงสลารอบทิศทางเช่นเดียวกันนะครับก็มาลองฟังเสียงกันสักนิดนะครับ ต่อมาก็เป็นหน่วยที่สองนะครับ หน่วยนี้ก็คือปริญญาภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นหน่วยหนังน้องใหม่นะครับทำได้ดีทีเดียวนะครับด้วยระบบเสียงรอบทิศทางเช่นเดียวกันก็มาลองฟังเสียงกันสักนิดนะครับ ที่สามนะครับก็เป็นหน่วยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไอ เอส ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับใช้ด้วยระบบ Dolby Digital เสียงรอบทิศทางเช่นเดียวกันนะครับภาพแจ่มๆเสียงดีนะครับต้อง ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับก็มาลองฟังเสียงสักนิดครับ หน่วยที่สี่นะครับรุ่งสีมาภาพยนตร์จังหวัดนครราชสีมานะครับใช้ด้วยระบบ Dolby Digital เสียงรอบทิศทางเช่นเดียวกันนะครับก็มาลองฟังเสียงกันสักนิดครับ หน่วยที่ห้านี้นะครับเป็นหน่วยที่สุดยอดที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ หน่วยนี้ก็คือจิณณา สามดี นะครับ ใช้ด้วยระบบเสียงดิจิตอลเสียงรอบทิศทางนะครับแล้วก็มีแว่นสามมิตินะครับเป็นหนังสามมิตินะครับแฟนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับที่อยากจะสัมผัสความสมจริงสมจังนะครับก็แนะนำ จิณณา สามดี ได้เลยนะครับ
But nothing lasts forever.
สำหรับห้าหน่วยหนังกลางแปลงนะครับที่เหมาะ กับแฟนๆนะครับที่อยากจะสัมผัสระบบเสียงรอบทิศทางนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเป็นหน่วยที่เด่นๆนะครับที่ทางช่องเราได้ นำมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปเรื่องราวของห้าหน่วยหนัง ที่ใช้ด้วยระบบเสียงรอบทิศทาง ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ